เมื่อหลังมาเห็นมาดินน้ำจ้า
เพิ่นบ่ฮู้เฮือนเพิ่นว่า
หัวเพื่อน
เพิ่นบ่ฮู้เฮือน เพิ่นบ่ฮู้เฮือนเนาะ
แล้วกันได้อยู่ที่ได้มาหาก็เอางูมาสู่กินกับมันกว่าน่ะข้าวประเดิดอยู่เนาะเฮ้ย
ถ้า เออบ่เรากินคักกินแน่ดิแม่เรากินน่ะแต่อยากให้กินอยู่เนาะ
อืม อืมเราเห็นกับมีเงินชื่อเอง
อืม
เนาะ
กราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักของตู้เด่นเนาะมาพบมาพ้อกับตู้เด่นอ่ามื้อนี้ พิเศษพี่น้องเอ้ยน้องมะนาวมาหลิ้นอยู่เฮือนของตู้เด่นเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิเป็นนางหลิ้นแต่ว่าตอนนี้น่ะเอื้อยของตู้เด่นนี่เพิ่นพาหมากโมให้น้องมะนาวกินอยู่พี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งไปชมกันเลยอ่าตู้เด่นก็หากนมาฮอดเฮือน ดีน้องมะนาว ว่าอยากนั่นมาหลิ้นนำว่าซั่นเพิ่นบ่เคยเห็นเฮือนอ่าตู้เด่นจักเทื่อเนาะเฮือนเอื้อย <coughs> โอ้สลาบ่นี่สลาคือกันเด้อนี่ <laughs> อ๋อสบายดีสบายดีอีกเทื่อหนึง
ไปดิ
อ่าอึ๊บ <coughs> โอ้ย
โม
มีแต่หมูแท้นี่
อืม
เนาะหวานอยู่บ่
ไปลูก
อืมกินแล้วได้
นะ
กินคักแค่นะ
อืม
กินคักแค่สิดอกจน <laughs> เบิ่งแน่พี่น้องไงเบิ่งแน่เบิ่งโอ้ยเบิ่งเบิ่งแน่น้องมะนาวกินโม่นะเบิ่งแน่กินจนแบบจนบ่จนบ่เรือแบบแดงนะนี่ กินจนขาวขาวก็ยังกินนี่นะมันหลายอยู่เออ
ยกคนอยาก
นี่มันผมไหม
มันหลายอยู่ เออ
เนาะเฮ้ย
พ่อหมู่ใหม่บ่นี่สบายดีเด้อสบายดีเด้อ
แซ่บบ่เฮ้ย เด้อสบายดี
โดยอ๋อหมู่ใหม่เฮ้ยได้หมู่ใหม่ น้องมะนาวมีเพื่อนแล้วว่าซั่น
หวานอยู่เฮ้ย
ว้างเดียว
เออเมื่อหลังมาเห็นมาดินน้ำจ้า
เพิ่นบ่ฮู้เฮือนเพิ่นว่า
หัวเพื่อน
อืม
เพิ่นบ่ฮู้เฮือน เพิ่นบ่ฮู้เฮือนเนาะ
แล้วกันได้อยู่ที่ได้มาหาก็เอางูมาสู่กินกับมันกว่าน่ะข้าวประเดิดอยู่เนาะเฮ้ย
ถ้า เออบ่เรากินคักกินแน่ดิแม่เรากินน่ะแต่อยากให้กินอยู่เนาะ
อืม อืมเราเห็นกับมีเงินชื่อเอง
อืม
เนาะเอากันมีผู้หาวะ
โอ้ยเจ้าน่าจะผู้เอาแล้ว
ต้องกินให้มันคุ้ม
ผู้ว่าว่าจะใช่บ่มีฮอดผู้บ่าวเดี๋ยวนี้นะ
อืมอืมอากาศมันร้อนยิงโม่เนาะเย็นเนาะครับครับ
หวานพอดีอันนี้กินแบบมันหวาน
ฮะเนาะ จังบ่อายได้เหรอ
อืม
แม่นแหละ
บุเรือปาด ปาดไปไปกุ้งที่
อืม
กุ้งขาวเนาะ
กินคักกินแน่ดีเนาะ
เจ็บคอกินเบียร์เหินกินชำนี่อะพอดีแล้ว
อืม
อืม
คือบ่เห็นมื้อนั้นย่างไปว่าสิชวนไปมันไปเต้นอยู่
เออ เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่าเออเพิ่นว่า
เจ้าบ่เห็นเฮาก็ไปกันนะ
ฮะ
เพิ่นว่าไปเบิ่งน้ำวงรถ
บ่เห็นได้
ว่าไง
เอาเห็นเจ้าพร
ว่าสิชวนไปพรอยู่ได้
เอาเห็นเจ้าพรอยู่
ตอนใดวะ
ตอนตอนตะวิทนะยังบอก
เออเรา
เอ
พ่อตอนตะวิทนะ
อพรอยู่บ่เห็นหาเดียวไปทางใดหมู่คู่ก็บ่มีว่าลงทางใต้
นั่งใกล้อาท่าได้
จักแล้วบ่เห็น
ใกล้อาท่า
เออเข้า
เอ
ฮะ
คุ้มเครื่องคุ้มเครื่อง
อเพิ่นเข้าไปคุ้มเครื่อง
มันว่าบ่ได้เต้นกันยากนะคะแนนนี่เปิดเพลงสุพังเนาะ
เออคะแนนอยู่ใกล้บ่
เอ อ
ได้เฮาดอกมัวแต่เต้นแล้วเฮาเมาเนาะเฮาจนเซไปล่มพุบล่มภาพเฮาตาย
เมาดิ ไปเบิ่งซื่อๆแล้วบ่ได้เต้นเนาะมันเนาะ
อืมเบิ่งอยู่
อ่า
คิดว่าหาหมู่ลงไปทางใต้เนาะเฮือนเฮาอยู่ทางเหนือลงไปทางใต้เด้อ
มีบางไปบ่
ฮะ
บาง
มื้อมื้อใดมื้อดองนะ
บ่ไปไปเอาเท่าไปไว้บาง
เออไปไปไปเออไป
ไป ไปนำกันยามจังม่วนกันก็สิไปคือกัน
อืมเท่าไม่เป็นเท่าอ่ะ
หลายคน อืมสิเอาให้ดอก
อืม
สิกิ้วให้
ให้เอื้อยแล้วเอาให้เออ
กายไปขี่รถกายลงมื้อนั้นก็คือบ่เห็นว่าว่าสิไปดิ้นนำอยู่
เอาไปนะ
อืม
อืม
เข้าไปเบิ่งในคลิปบ่ว่ะมันได้เตียงใหม่นึงบ่
อืม
พอมาปั่นกันนี่ดอกว่าทั้งตู้ใส่ข้าวใส่หยัง
เตียงเพิ่นน่ะข้อยนั่งยามใดส่งข้อยขาดตลอดเห็นบ่
อืม อืม
อืม
ส่งขาดตลอดได้มีแต่ปู
เนาะเตียงเฮาบ่งามคือของหมู่เนาะ
มันมีแต่ปูเกาะได้อัน <coughs> นั่งยามใดตะปูเกาะส่งขาดตลอดเนาะ
บ่คือของหมู่ฮะ
อย่า
อืม
อย่า
ยายหยัง
มัว
อิ่มไหม
เอออิ่มเด้
อืม
อ่า
กินบ่เกินสองยิ้มสามยิ้ม
เนาะ
อืม
มันอยากชูได้เหยกันว่าที่ว่าโอ้ย
กินเห็นเบิดนี่ก็ยาก
ไปเต้นนะบ่วะ
บ่กล้าแล้วว่ะมื้อน่ะเราบ่กล้าเต้น
อืมเฮ้ยเนาะผ่อนผู้เดียวง่วงหาใครก็บ่เห็น
อืมเอาอยู่แล้วเห็นเจ้า
อืม
ไปลงมาอยู่
เอ้อบ่เห็นกันนะคนมันหลายวะ
ไปที่ท่าขี้ไม่ขนาดเขา
ฮะ
จะท่าขี้ยัง
โอ้กันมาหนากันดำแล้วบ่ได้นอนแต่หึงไงนี่
โอ้ยบริดำธรรมดา
ธรรมดาบ่
อืมหนาเขาดำกว่า
อ่าตัวทาครีมยัง
ขี้อย่างกับท่าขี้ใส่หมู
หาย
มันหนักตามแล้วไปใส่ก็บ่
อืม
บ่กล้างคันห่มได้เพิ่นน่ะได้ไปใส่ก็มีแต่ซื้อห่มมาให้ก็ให้บอกเอาห่มเด้อไปกางอยู่น่ะ
อ่ากันว่ากันเข้าไปเบิ่งในคลิปพุ่นน่ะโอ้ยได้คันจ้องใหม่หนึงบ่ได้ไปพอก่อนว่าได้จักอันเด้ว่าเนาะเอ้ย
อืม สองอัน
สองอัน
ฮ่า
อืมพอดีแม่หนึ่ง
กันเห็นตู้ชิดว่าอยู่กลางแบบนี้บ่ว่ากันหัวอยู่กันเข้าไปเบิ่งมื้อน่ะ
อืม
เอาไปหน้าเดียวไปหาเขียดว่าคือไปหยัง
ไปหน้าไปไป ไปนอนอยู่
อืม
เพิ่นว่าไปบุญกอกบืดว่าหาบ่มีน้ำแล้ว
อืม
น้ำแบบน้ำห้วย
เอากอกกี้มันตายบ่มันสิไปทาง
แล้วก็แค่ก็บ่มีนะเฮา
เออสิไปทางกอกไหม
อืม
อืมอืม
ก็เลยหยุ่มโพดน้ำโพดผักว่ะ
อืมหน่วยนี่หวานอยู่เนาะเว้ย
อืม
หน่วยนี่มันแห้ว
อืมแรงอยู่ของประวานเนาะ
อืมคือว่า
แหน่ นั่งเบิ่งบัดนี้เนาะ
อืมมันเบิ่งแล้วอิ่มแล้วเพิ่นว่า
อิ่มแล้วติตอนแรกเด้เพิ่นน่ะตอนแรกเพิ่นกินน่ะขาวจนเบิดเลยอันขาวมัน
อืม
ว่าถั่วก็มีอยู่ตลอดนะ
ฮะ
มีแหละเนาะบักถั่วเนาะ
มีอืมเพราะได้อยู่ใส่ถุงเท้าอะพอหอมกับกันไปตะกี้สองใบเพ่แว่อยู่สิจะมันใหญ่แล้วจักแต่ป่านนี่บ่ได้ไปใกล้
ส่ำใส่ชุดเทาซื่อ พอดีแล้วพอดีกินได้ซั่นน่ะพอดีใส่โอ้สิใส่หลายไปซั้นเออ
อืม ให้เยอะใส่ ถุงเท้าอ่ะหมักตัว
จ้างว่ามีเฮือนอยู่สบายเลยเฮือนอยู่เลย
ฮะ อยู่กับบ่ได้แล้วเนาะกันก็อยากได้เฮือนครัวคือกันนี่กันก็บ่มี
เวลาฝนตก
บ่ได้ไปหาเออเวลาฝนตกฮูบขึ้นมากันก็มาอยู่พี่มันฝนพามาก็เล่นเขาในเฮือน
ใครอยู่ได้เนาะ
ใครใครอยู่ แต่ว่าอันนี้มันพอนั่งได้ยามมันเช้าๆได้นี่น่ะ
อืม เหนือจะเป็นบ่ายนิดหนึ่งก็
คันแดดส่องนี่ร้อนได้นี่
ฮ้อนได้บัด
อืม
เพราะว่าแดดมันส่องเข้ามาเด้แล้วนี่ทางตะเวนตกทางนี้ ทางด้านตะเวนตกมันร้อน
อืม
อยู่นาบัดบ่ได้อยู่นาบัดนี้ อยู่นาก็บ่ร้อนอีกอยู่นาก็ยามนี้น่ะ
มาลูกอะ
หน้าก็ฮ้อน
มาหากันแต่เช้า
กันว่า
หมู่จนสิไปทางหาอยู่หากินเนาะโตยังบ่ลุกเนาะ
อืม
มันสิทันบ้านทันเมืองบ่เนาะ
กันว่ามันไปซื้อปุ๊บที่นี่กันว่ากันสิไปเฮ็ดทาง
อืม
ไปแล้วเพิ่นว่าปูนเบิดเพิ่นน่ะ
อืม
ปูนเบิดเดี๋ยวปูนเบิดก็เมื่อแล้วก็มื้อนอนแล้วอยากนอนอยู่เนาะ
ได้โอกาสนอนได้นี่บัดนี้ติ
อืม
ได้โอกาสนอนเนาะ
ได้โอกาสนอนนะว่ะเออเมื่อยแล้วเนาะเว้ย
ฟ้าเป็นใจนะ
จะว่าจะค่ำก็แต่ค่ำหนึ่งพุ่นแน่
อืม
หกเจ็ดมื้อเลยเมื่อยแล้วเนาะ
บุญติบุญแล้วก็มาต่อดองบ่
ก็แต่บุญ ดองก่อน
อืม
ดองสามค่ำเนาะก็กินก็แต่สองค่ำอันก็แต่สองค่ำงานน่ะ
เออดอง ช่วยเวียกช่วยงานบ่
อืม
กันก็ไปค่ำหนึ่งกันก็ไปล้างถ้วยล้างหยังช่วยเพิ่นหัดสองค่ำกลางคืนน่ะกินบัดคืนอีกบัดนี้
อืม
เตรียมงาน
เออบัดตื่นมามื้อเช้าก็ผูกกินกันอีกบัดนี้
อืม
กินกันยาแล้วบัดค่ำมากันมานอนหน่อยหนึงกันลักมาเพิ่นก็โทรมานำว่า
ตื่นมาก็ไปล้างถ้วยอีก
โทรมานำว่ากินกันอีกได้ยังบ่เบิดได้ว่าเพิ่นก็มานำกันไปเปิดตู้ใหญ่อีกแล้วก็เต้นตู้ใหญ่อีกเบิดคืนอีก
อืม บัดนี้มื้อใดบัดนี้นะ
ฮะ
มื้อใดสิบสามเนาะ
เออ13บัด
อืม
พริกชาม
บุญเด้บุญนั่นนี่นี่
บุญบ่
บุญทางเหนือนี่ใกล้ตลาดนัดนี่
อืม
13
อืม
ไปเห็นเพิ่นมาแพร่กันอยู่วัน
อืม
เพิ่นว่าให้อัน13ค่ำถึง12อันมื้อห่อกระต้ม13แม่นมื้อบุญเพิ่น
มืออันงานเพื่อนสนุกเพิ่นได้เนาะ
อืม
ไม่สนุกเพิ่นสิบสามคำผูกแขนเนาะ
เพิ่นบ่ได้ฮอดแต่ว่าเพิ่นไปแพร่แต่ว่าแถวเฮือนเจ้า
แพ้แล้ว
แพร่เด้
บุญนะ
อืม
อ
อืมื
มต้องฮอดกันเบิดแหล้วบุญเนาะอยู่บ้านเนาะใกล้ไกลก็ฮอดเบิด
อืมบุญนะฮอด บุญนะฮอดแต่ลอง
เออ
แต่ลองนะเพิ่นจกเอาเป็นบางวอน
เออ
อืม
ดองยังว่า มันแป๊บเดียวเด้ บุญยังว่าเบิดบ้านเฮาซอยกัน กินทาน
นะครับก็ไปช่วย
อยู่จักยังออกไปบ่
ฮะ
อยู่จักยัง
เอาขี้ก็ขี้อะง่ายฮะ
ขี่ก็ขี่ก็ขี่แล้ว รถก็สองคันอยู่เด้
อืมจะสอนน้ำนี้เด้อ
อืม
ตัวสิซ้อนน้ำหมู่ตัวบ่
เออมันรถคือโบนะ
หมูยังนอนหมูเมา
เออ อืม
ได้ขึ้นน่ะคืนนี่น่ะจะไปกินอยู่หันกันจนยอมกันว่ายอมแล้วเมื่อใต้ไผกันน่ะ
อืม อืม
เขาก็บ่ให้กันมาเฮ็ดได้ซะ
คืนนี้ไปบ่
อืม เอากินแล้วเงินตู้ต้มน่ะยังบ่ได้ยาตู้กันก็ยังอยู่พุ่นแล้วเดี๋ยวนี้น่ะยังบ่ได้ไปเอามาเลย
อืม
งานจบแต่คนยังไม่จบเพิ่นว่า
อืม
ประตูจะว่าซั่นน่ะ
อืมของตู้น้อยยังไปเปิดคืนนี่น่ะ
อืม
เพิ่นบ่มีตู้เปิด กินเบียร์บ่แซ่บเพิ่นน่ะก็บ่ได้ยินเสียงตู้
แม่นอยู่ได้ยินเสียงร้าน
อืม
เว้าหมวกอยู่ได้ยินเสียงตู้อยู่
อืม
ห่าวน้องดองบ่บ่ได้ห่าวใส่ติบ่น้องมะนาวบ่ได้ห่าวใส่บ่
บ่ได้หาว
เอ้
ยันว่ายันว่าห่าวกันว่ามาอยู่กันไปจ่ายขี่รถกายไปซื้อน้ำแข็งเอาคือ
ย
อืม
บ่เห็นบ่ได้มาบ่กันน่ะ
อืม
ฮ้อนช่ำกินเบียร์น่ะมันมีสองแบบตัวหนึงน่ะขม
อืม
กินก็บ่อยากได้กันนะเออหรือว่าเป็นเฮากินได้มื้อแล้วบ่จ๊ะ
อืม อืม
แต่ตัวหนึงบ่ธรรมดาอยู่
แม่ก็ว่าสิออกไปหน้าบ่มื้อนี้นอน
ว่านะ
อืม
พอพอด
เอาปลาไปชุบสะเพราซั่นน่ะ
ี อืมสุดเท่าช่วงช่วงเที่ยงเนาะ
อืม
<coughs> กินข้าวเที่ยงนี่หาเก้าโมงหนึ่งเก้าโมงสิบสามนาทีหนึ่ง
แม่นแล้ว อืมเพิ่นหากินข้าวช่วงค่ำๆมื้อนี้ก็มากันสิไปทิศทางไปแล้วบ่
อืม เตือนกระป๋อมขึ้นที่ได้อีกนะ
ได้บ่
ได้ใช่ไหมล่ะวะ
ได้แล้ว
อ๋อ
พอดี
กระป๋อมชาวปลายโต
กินข้าวก้อยกระป๋อมได้เพิ่นว่าเช้านี้เนี่ย
การแต่หวยหน้านะ
อืมมันฮ้อนเนาะ
อืม
ได้โคมใหม่เพิ่นเพิ่น
ไปโค้งใดไปโค้งอะกับการโค้งใดว่ะ
ฮะ แป๊บกัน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 บ่เป็นกันไปกัน
มันนอนอยู่กับปอมนะ
อืมกันไปกันเครียดนะกันอยากอยู่กันว่า โอ้ยอยากกินกระป๋อมแซนว่า อันนั้นเด้ว่าแซนหมกม่วงว่ะช่วงที่แซ่บว่ะรถยังในไหนก็บ่เห็นได้อยู่เขียดน่ะหากบ่ได้กระป๋อม
อืม อืม
กระป๋อมตำเทงม่วงยามนี่เนาะ
อืม
คักพุ่นแหล้วกระป๋อม
แล้วว่าอยู่มันมันไปก้านเยอะจากมือก่อนน่ะ
อืม
ตัวก้านเป็นอยู่ที่เฮ้ย
การเป็นอยุ่เกีย
เครียดบ่คือกระป๋อม
เขียดนะบ่
อืม
เออคิดว่ากระป๋อม
เกีย ปอมมัน บ่เคยก้านเทื่อเอาไปตะกี้ไปก้านแต่หึงเนี่ยไปก้านเห็นอยู่มันนอนอยู่แล้วมันนอนเขาจับเอาก็ง่าย
เออ มันนอนแบบใด มันนอนแบบใดหย่อนลงมาบ่คือว่า
อืม
มันนอนจับกับแหลบยังไม่แล้ว
นะ เออ
เออ
กันยังบ่เห็นจักเทื่อกันนะกันยังบ่ได้ได้จักเทื่อก็อันเห็น
อืม คือว่าหาก็ได้กินกระบอกปีนี้เกิดไปกัน
เออ
ลงไฟโคใหม่
ได้หลายบ่คันได้หลายวันนี้มาปั่นกันได้เด้อจักโต
อืม
อืม
แต่มาเอาหลายดอกสามโตก็ยากกันนะสิใส่ก้อยม่วง
อืม
ซื้อก็ได้เนาะ
เออชื่อก็ชื่อนะ
ถ้า
เออ
ก็บ่ให้ชื่อ
บ่ได้พอได้กินได้บ่ได้นะ
อืม
แล้วเราห่างกันไปเทื่อแรก
อืม
อืม
บ่เคยก้านจักเทื่อบุนี่
ยามอึ่งห้องเนาะยามอึ่งเงินฝนตกปีใหม่นะ
อืม
ให้น้องคนประกาศเนาะ
แกก็อยากไปอยู่กัน
อืม
กันหาบ่จักเฮ้ย
ไปปลุกไปปลุกหมู่เจ้ากันเด้อนั่งท่าเด้อ
อืม อืม
กันยังบ่จักว่าอืมอึ่งมันอยู่แบบไรเด้แต่กันก้านเขียดกันก้านปิดอยู่
อืม
แต่กันก้านกระปอมบ่เป็นกันบ่เคยกัน
มันชูเดี๋ยวงูเนาะ
มันฉุเลยเฮ้ยกันชื่อแต่เหิงนะเดี๋ยวว่ามันเน่าก็ไปสิจักได้
อืม
กันชื่อหน่วย10,000แต่งเหิงก็บ่ได้กินมัน มีแต่ไปก็ไป มันจะไปก็ไปบ่อยู่บ่เช้า
อืม โอเคจะงามแท้
หึ
ทางเท้าเดี๋ยวจุ่มนี่แหละ
ใช่ อืมโอ้ยของกันก็สิได้หั่นน่ะ
งามจ้ะนะ
งามบ่
อืม
อืม
ชื่อบ่นะ
ฮะ
ชื่อบ่
ชื่อชิโน่นี่นะตัวอยากได้บ่
อืม
เออคันกันไปชิโน่มื้อใหม่คันกันเห็นกันชื่อว่าฝากเด้อ
อืม
เอาแบบนี้บ่คือเอาแบบใด
เอาแบบนี้
อย่างน้อยอย่างน้อยอยากได้อีกแบบอื่น
มาแบบนี้งาม
อืมแต่บ่มีทองใช้
อืม
เอามีทองใช้กันก็ใส่ไปสิแล้ว
อืมไอ้โอเคกับสองงานสามันดิ
เอ้ากันไปผูกพุ่นได้
สี่อัน ใหญ่
ผูกผูกน้ำยายปูคุมหก
อืม
อันกันไปชงกันว่าดอกอันนั้นเพิ่นไปกันไปส่งคันบักเว้ง
อืม
หมอเพิ่นผูกให้กัน
เขาผูกก็ได้เขาเขาพาได้สู้เขาผูกก็ได้
อืมแม่คนตัวอยู่
อืม
แต่เป็นดองเป็นหยังกับเพิ่นบ่ได้ให้ผูกได้ไว้กัน
อืม
อันคือกันไปอันว่าน้ำเมมินนี่ อันงานนั้นว่าวันเกิดลูกเราน่ะบ่ได้ผูกแขนเลยไปเฮาก็ยื่นเงินให้
อืม
เพราะว่าคันเขาพายสู้เพิ่นมาผูกแขนเด้
อืม ตื่นนะบ่ไป
กำลัง
กำลังลุกไปถาข้าวหนึ่ง
บ่ฮะ
กำลังเพิ่นเดี๋ยวมานอนบังนั่นนี่บ่ละเมอสิ
ไปดองสองมื้อสองคืนติ
อืมไปโดนสองมื้อสองคืน
ฉันได้ผู้สาวอะ
อืม
กันก็อยากไปอยู่กันค่าลูกกันมันก็ค่าลูกก็ไปคือกันกัน
อืม อืม
มีแต่ลูกมี
ลูกนอน
ใหญ่แล้วอะ
แต่ลูกเนาะบ่มีผัวติ
ใหญ่เลย
อืมอืม
ที่ได้คันมีลูก
อืม
เนี่ย
มีแต่ลูกมันมีผัว
อืม
หน่อยมันโดดยากที่เพิ่น
บ่ อันบางโก้น่ะเพิ่นป้าเจ้าบ่น่ะ
อืม
อืม
เพิ่นป้ากันบ่
ว่าเจ้าป้าได้น่ะ
บ่ได้เพิ่นได้ป้ากันเนาะแต่บ่งามเพิ่นได้ป้า
งามอยู่
เอากันบ่งามแล้วเพิ่นจังป้ากัน
หน้าเจ้ามีตุ่มสิว
น้องมะนาวให้กำลังใจน้องมะนาว
ฮะ
กายยามมันสิวไปแล้ว
ให้กำลังใจ
เออ
ยามสิวนะเฮามีแต่ดุมขน
ว่าตัวบ่จื้อ
ช่วงนั้นขาวเลยช่วงนั้นน่ะ
อืม
ดุม
ตัวตัว
ขาวขาวเลย
ขนแดง
ตัวท่าหลายแนว
ช่วงนั้นน่ะ
ทาครีมกัด
หานตัวท่าหลายแนวบ่ตัวท่าแล้วบัดตัวไปตากแดดกันก็ตากแดดคือกันเนี่ยกันบ่ได้นอนดำเบิดน่ะหมาดเบิด
อืม หน้าจะเกลี้ยงกว่าเฮาอีก
อืมเกี่ยงคือกันเนาะกันก็หมาดเขาก็หน้ากันนะตะกี้อืม
คือกันนั่นแหล้ว
หน้าลำซ้ำ
ตัวเองบ่เบิ่งเจ้าของ
อืม
เจ้าของก็หน้าเกลี้ยงขาวคือกันนะ
เบิ่งอยู่
อืม
เห็นแต่ผู้อื่นว่า
เพิ่นว่า โอ้ครีมหมอนี่ใช้ครีมอย่างนี้บ่ได้ไปถามก่อนว่า
มันใช้ครีมตะกี้น่ะครีมจีน่าให้จีน่าอยู่อั่นอยู่ไทยนะ
อืม
ขาวขาวได้เห็นบ่ตุคำใส่น่ะขาวได้นั่นน่ะ
อืม มันห่างหน่อยเนาะเบิดไว
ครีมน่ะเออ
อืมตัวท่าหลายจัก
ทาอยู่แต่เช้าแต่แลง
ฮะตัวกระทาท่าตัวเท่าตัวแรกตัวกระทาน้อยๆทาแต๊ดๆไปเพราะว่าบ่เพราะว่าบ่ให้มันขาดทาของมือเด้คันเฮาขาดแบบกันใช้ครีมลาโมน่าแล้วครีมตัวเว้านี่นะ
อืม
ตะกี้กันอยู่กรุงเทพหน้ากันขาวตึงเฮาใช้ครีมนั่นน่ะ
อืม
บัดมาบ้านรถห้อยเพิ่นมาถึกแดดรถจ้างเนาะเพิ่นอยู่พุ่นก็ถึกแดดอยู่หั่นแต่ทาครีมนั่นเข้าไปมันขาวเลยได้เลย
อืมทาแล้วทาเอาครีมทาทาแต่เฮายังเงินอยู่ในโฉนะ
อืม
ทาทาแล้วก็นั่งเพื่อนเนาะบ่ได้ออกแดดแล้ว
อืมอันนั้นว่าโอ้เห็นในคลิปหมอนี่เพิ่นทาอย่างนี้หน้าขาวแท้นี่กันเราบ่ได้เห็นนั่นบ่ได้ปะมันกันกับตูแบบนี้จักเทื่อแล้วแต่โดนน่ะบ่ได้ปะมันกัน แต่เฮาอยู่เกินใต้พุ่นเนาะ
แค่เจ้าปีนั่นน่ะเจ้า
เออ
อันว่าเจ้าปนนบาทปนเบียร์
เนาะ
เราจะ
บ่นะ
โอ้
จื้อเลยมันยังจื้อเลย
อันยังจื้ออยู่
เราจื้อเลย
หุงก็แต่มื้อแจกพ่อกันพุ่น
เรายังจื้อเลยเรา
เออเขาอยู่จะแจ้งแน่นะ
บ่ อ้า ยังจื้ออยู่
เออ แย่งที่เฮ้ย
อยู่จะแจ้ง
เอ
อยู่จนแจ้งเมาเบียร์พร้อมมาจักน่ะ
อ
โอ้ยกินเบียร์นั่งหันแล้ว
ฮะ
บ่ได้กินนะ
นั่งเบิ่งคนร้องเพลงเบิ่ง
ได้กินอยู่บ่ขนมนะ
ให้กินที่เจ้าให้อยู่
อ่าเอ้ากันก็ลืมเนาะจักแม่นไผแม่นไผมันหลายแม่นบ่ล่ะกันก็ว่ากันให้ตัวอยู่กันหางลืมเนาะกันก็โดนนะบ่
อืม อืม บุญแต่เราไม่ได้เคยแจ้งแค่ไหน
อ่า
นั่นมันใกล้
มันใกล้กันเนาะ
มันใกล้กัน
อืม
เพื่อนเราใกล้กันเด้
เนาะเฮา คนละภาคเนาะหลังเดียวเนาะ
อืม อืม
ขันเท่าเพื่อนไม่เท่าหันหลังเดียวนึงกันก็อยู่ใต้ก็แต่ตะกี้เพิ่นน่ะกันก็คาฮุบขึ้นมาเหนือนี่ยังบ่ค่อยลงใต้เด้
อืม เกงหอยใช่ไหมเดือดจะอยากเนาะจะคิดได้บ่ได้นะหอย
ฮะ
มีบ่หอยนะ
อ่ามีแต่คันลงงมไผสิงมเต็งบ่ได้ลงเลยเต็งย่าน
ยาสีเฮา
บ่มีปีงอะ
อืม
มี
โอ้ยกันเอาอยู่บ่ได้มีเลย
บ่มีบ่
มันหา
เขายังว่าคันเห็นปิงน่ะเจ้าบ่หาหยังดอกเจ้าบ่
มีบ่จัก
อืม
บ่หาก็จะเท่ากับหอยไปหาปิงน่ะมาขายตัวละแสนยังว่าอยู่
อืม อืม
บ่มีปิงน่ะบ่มี
ปีงบ่มีมันบ่ได้น่ะ
มันมุดนี่ขึ้นมาเลย
ยามัน
กินหมู
นั่นมันมันมันพ่อกินหยังบ่นั่นเนาะ
มันมันตึกเด้ในมันตกอยู่
อืม
บ่ได้นั่นเนาะอ่าถ้ากันไปเอาหอยเอาหยังกันก็บ่ได้เห็นเฮ้ยบ่ได้จับไปกันลงงม
ไม่ใช่บ่
บ่มีดอกแต่กี้มีอยู่
เขามาจับ
ตะกี้เคยมีตะกี้
แต่กี้
เขาไปถอนปีนั้นจับเกี่ยวมือเขา
อ่า
โอ้แต่หลายปีแล้ววะ
โอ้ยมันหลายปีเด้แล้วถิ่มเครื่องกระป๋องลงบ่ได้มีอะไรเดี๋ยวนี้นะ
อืม
พ่อกันแต่พ่อกันยังตะกี้แล้วถิ่มเครื่องกระป๋องลงมันสิได้มีถิ่ม
เอาเครืออะไรมันมีมันมีเครือหนึ่งมันแผ่มัน
เอาคือเอา เครื่องกระป๋องอันนี้เฮาถิ่มลงแล้วเซอยู่หันเพิ่นว่าปีมันรับ
อืม
สิแม่นนี่ดอกจักได้เหยค่านี่ค่าหันมาก็บ่ได้มีเด้อเท่าคุมื้อนี่แต่เท่าก็เยอะแซ่บเด้เท่าน้ำมันร้อน
อืม
อ่ะมีครบแล้วเหยจังเงี้ยมีหมกทั่วมีหยังเออปลาใส่ห่านต้มปลาคักๆใส่ส้มมะขามก็ได้ส้มมะแดงก็ได้ก็ตูก็ออกมาตูก็ตำปลามันยังเรียบร้อยซอยผักซอยหญ้าใส่ครบเบิดแต่ตูก็เอาเท่ายังลงแล้วตูจังเอาน้ำร้อนมาถอกจวกลงโลดเด้อตูอย่าไปปรุงเด้น้ำร้อนนะคันปรุงแล้วมันบ่แซ่บเด้กันบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อมีแต่ร้อนๆพดของพางคาเลยชาจุกันสุกนะไป
ปลาก็มี ปลาเพิ่นก็มี
มาบ่
ไปเนาะโอเคอ่าไป
เนาะ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็นั่งท่ากำลังสิไปพี่น้องเลยกระเดดกำลังฮ้อนเนาะพูทุ่งไฮ่ทุ่งนาพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยออกไปทางพุ่นแหละ
นอนเขาค่ะนอนไปให้
พูอันนั้นหน้าน้องมะนาวอยู่พู
ไป
ไปแล้วนอนใช่ไหม
ทางนี้หน้าตู้เด่น โอเค พี่น้องเลยไปพบไปพ้อในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ตู้เด่นไปก่อนสบายดี.